รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ยินดีต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่รายการ Let's Go English นะคะ วันนี้นะคะครูนุชินะคะ ก็จะมาพูดกับทุกคนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการขออนุญาตในภาษาอังกฤษนะคะ การขออนุญาตอย่างไรนะคะ ให้ถูกต้องในภาษาอังกฤษนะคะ รวมไปถึงการพูดแทรกอย่างสุภาพด้วยค่ะ ว่าเราควรจะใช้คำพูดอย่างไรดี แล้ววันนี้นะคะ น้องขมิ้นก็รออยู่ข้างในแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปเรียนพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนถึงวิธี asking for permission วิธีการขออนุญาตเป็นภาษาอังกฤษนะคะทำได้หลายอย่างเลยนะคะน้องขมิ้นนะคะ อย่างแรกก็เป็นคำที่คุ้นเคยเนาะ may I may I use your phone Can I use your phone Could I use your phone ทั้งหมดนี้ก็คือขอใช้โทรศัพท์หน่อยใช่ไหมคะ แต่ว่าแตกต่างกันอย่างไรนะคะ ก็คือ may กับ could ก็จะเป็นอะไรที่ดูแบบสุภาพนิดนึงอ่ะไหนบอกครูซิขอไหนขอใช้แท็บเล็ตครูหน่อยจะพูดว่าอะไรคะ
May I use your iPad?
อ่า thank you ค่ะที่ใช้คำพูดได้ถูกต้องเลยนะคะอ่ะแล้วครูจะโอเคไหมครูก็แบบว่า
Okay.
อ่ะ certainly หรือ of course หรือ sure หรือไม่มีปัญหาก็คืออะไรคะ
No problem.
no problem แต่ถ้าสมมุติครูแบบห่วงอะโอเค ความลับครูเยอะนะคะ ความลับในนี้เยอะนะคะ ครูก็แบบว่า I'm sorry อ่ะลองพูดซิ I'm sorry แต่ก็ควรที่จะบอกเหตุผลด้วยนะคะทำให้คู่สนทนาของเรารู้สึกดีขึ้นนะคะ
I'm sorry.
I'm sorry but um I have to work now โอเค
อ่า
I'm sorry but I have to work now ก็คือครูต้องใช้ทำงานอยู่นะคะอ่านอกจากนี้นะ อันนี้ก็เป็นเบสิกใช่ไหม may can could เนอะไม่ยากใช่ไหมคะ ทีนี้มันก็จะมีวิธีพูดอีกนะคะ วิธีถ้าเกิดว่าเราแบบแบบนี้มันไม่จี๊ดพอนะมันไม่สุภาพพออ่ะสมมุติว่าถ้าหนูจะต้องไปพูดนะคะ ก็จะเป็นเหมือนกับว่า may เนี่ย may กับ could เนี่ยเป็นสุภาพระดับหนึ่งใช่ป่ะเราก็จะมาเจอกันอ่ะเดี๋ยวครูจะดอกจันให้ดูนะคะวาด star ให้ดูนะคะ อันนี้เหมือนแบบสุภาพลำดับที่หนึ่งใช่ไหมคะอ่ะนะคะ ต่อไปเราจะมาดูสุภาพลำดับที่สองนะคะเออสุภาพลำดับสองดาวเห็นหรือเปล่า แล้วก็ต่อไปจะเป็นแบบสุภาพมากนะคะ สุภาพระดับ สาม ดาวไปเลยนะคะ แบบสุภาพที่สุดเลยนะคะ ว่าเราควรจะพูดอย่างไรนะคะอ่ะ Would it be okay ก็ สอง ดาวเหมือนกันนะคะ โอเคนะคะ เรามาดูแบบแรกกันเลยนะคะ Would it be okay if I used your phone? Would it be okay if I use your phone? จะแปลว่าอะไรคะ คุณจะ
จะว่าอะไรไหม
โอเคไหมใช่ไหมคะ Would it be okay ถ้าฉัน
ขอยืมโทรศัพท์หน่อย
อ่าฉันใช้โทรศัพท์ของคุณนะคะ Would it be okay กับอันถัดไปแบบสุภาพขั้น max ก็คือ Would you mind ลองพูดค่ะ Would you mind
Would you mind?
Would you mind if I use your phone?
Would you mind if I use your phone?
Use Exactly เราจะเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะว่า ตรงนี้เห็นไหมคะ น้องขมิ้นเห็นไหมคะ
ค่ะ
use สองอันนี้เป็น verb ช่องที่เท่าไหร่คะ verb ช่องที่
เวิร์กช่องที่สองค่ะ
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดว่า would it be okay หรือว่า would you mind นะคะ จะต้องตามด้วย verb ช่องที่สองคำว่า use เนี่ยมี e อยู่แล้ว เราทำเป็น verb ช่องที่สองคำที่ลงท้ายด้วย e อยู่แล้วทำเป็นช่องสองก็เติม d เข้าไปได้เลยใช่ไหมคะ ถ้าต้องเติม ed นะ มี e อยู่แล้วเราก็เติม
ค่ะ
d ไปได้เลย แต่ถ้าอันนี้ do you mind if I use อันนี้ก็เป็น verb ช่องที่หนึ่งปกติไม่ต้องเครียดเลย โอเคไหมคะ นะคะ Would it be okay if I use your phone? Would you mind if I use your phone? แปลว่าคุณจะว่าอะไรไหมคะ ถ้าฉันจะใช้โทรศัพท์ของคุณอะดูเกรงใจขั้นสุดเลยนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นอันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดอันนี้เราจะให้อ่ะสมมติว่าไหนหนูหนูถามครูซิด้วยด้วยความสุภาพซิขอใช้ iPad ของครูลองพูดสิคะ
Would you Would you mind if I use your iPad?
อ่า Would you mind if I use your iPad? ถ้าครูจะให้น้องขมิ้นใช้ iPad ครูตอบ yes จะถูกต้องไหมคะ
ไม่ถูกค่ะ
ไม่ถูกเลยเพราะว่าน้องขมิ้นถามว่า would you mind คุณจะว่าอะไรไหมใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ถ้าครูจะให้ยืม iPad นะคะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดก็คืออะไรคะ ไม่ค่อยเต็มใจให้ <laughs> ก็คือ
No.
no not at all นะคะ
<laughs>
ก็คือไม่ว่าเลยนะคะ หรือ no go ahead ยืมได้เลยค่ะตึ๊ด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 แต่ถ้าเกิดว่าเหมือนเดิมนะคะ ก็ถ้าห่วงก็เราก็อาจจะขึ้นว่า I'm sorry เราไม่ต้องบอกว่า yes my yes ครู my อย่างนั้นก็จะดูแบบดูดุดันเกินไปนะคะ เราก็บอกเหมือนกันเหมือนปกติว่า I'm sorry but I can't I need to do something อะไรอย่างนี้นะคะ ต้องทำอะไรอยู่นะคะ ก็เลยให้ยืม iPad ไม่ได้นะคะ บอกเหตุผลปกติเลยนะคะ แล้วน้องขมิ้นชอบอันไหนคะ ชอบชอบอันไหนคะ แบบสุภาพ สาม ดาว สอง ดาว ชอบแบบไหนคะ
ชอบ Would it be okay?
เออ if it be okay แต่ก็ต้องระวังว่า
<laughs>
would it be okay if I แล้วก็ verb ช่องที่เท่าไหร่คะ
ช่องที่สองค่ะ
ใช่นะคะ ต้องระวังการใช้ verb ให้ถูกต้องนะคะ ถ้าเกิดว่าใช้ would it be okay would you mind แล้วก็ do you mind นะคะ โอเคค่ะอ่ะ ทีนี้เราลองมาดูนะคะ asking for permission ก็คือการขออนุญาตนั่นเอง May I try this on แปลว่าอะไรคะ try ปกติ try เราจะแปลว่าอะไรคะ try
ลอง
ฮะ ปกติ try อ่ะ try this on ก็จะแปลว่า ขอลองใช่ไหมคะขอลองใช้นะคะ
ขอลอง
try on ใช่ไหมคะ try on สวมเข้าไปใช่ไหมคะ May I try this on หรือว่าตอนนี้เราอยู่ในไหนคะ ที่ที่ครูชอบที่สุด This is my favorite place
ร้านเสื้อผ้า
ร้านเสื้อผ้าหรือ clothes shop right okay we are in the clothes shop okay and I say may I try this on ขอลองหน่อยค่ะอ่าเป็นหนูเป็นพนักงานหนูจะบอกว่าอะไรคะ
<laughs> Clothes shop. Sure.
Sure อ่ะลองได้เลยนะคะ
<laughs>
หรือว่า would it be okay if I try this on Would it be okay
โอเค
โอเค Would it be okay if I try this on อย่าลืมนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็จะชัดเจนเลยนะคะ เปลี่ยนเป็น verb ช่องที่สองนะคะ คำที่ลงท้ายด้วย y เวลาเราจะเติม ed เราต้องเปลี่ยน y เป็น i แล้วก็เติม ed นะคะ เห็นไหมคะ เพราะว่าเปลี่ยน y เป็น i แล้วก็ตามด้วย ed ใช่ไหมคะ แบบนี้นะคะ ทีนี้นอกจากคำนี้เช่นคำว่าอะไรอีกที่ต้องเปลี่ยน y เป็น i แล้วก็เติม ed เช่น cry อ่าใช่
Cry.
cry ก็เหมือนกันใช่ไหมคะ ก็คือเราจะต้องเปลี่ยนเป็น c R I E D อ่าดีมากค่ะ โอเค แล้วทีนี้นะคะ would you mind if I try this on อันนี้ก็เช่นกันนะคะ would you mind if I try this on ก็คือเราจะต้องเป็น verb ช่องที่สองเช่นกันนะคะ เพราะว่าขึ้นต้นด้วย would you mind นะคะ หรือว่า do you mind if I try this on อันนี้ก็เป็น verb ช่องที่หนึ่งสบายๆเลย ถ้าเป็น do you mind นะคะ ต้องระวังเมื่อใช้คำว่า would you mind โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
อ่าแล้วก็ระวังคำตอบด้วยเนอะใช่ไหมคะโอ๊ยระวังเยอะเลยค่ะ แต่ถ้าใช้ให้คล่องนะคะ เราก็จะสามารถพูดขออนุญาตได้อย่างสุภาพในทุกๆกาลเทศะเลยค่ะ โอเค ทีนี้ตอบรับใจดี โอเค certainly ลองพูด certainly of course
Certain. Of course.
sure
Sure.
no problem
No problem.
อ่าเจ้าคำว่า of course อย่าลืมนะคะ ส่วนใหญ่ทุกคนรู้จักใช่ไหม of course แน่นอนใช่ไหมคะ แต่เวลาเขียนอย่าลืมนะคะ C O U R S E บางคนเขียนอย่างนี้ C A U S E cause อันนี้แปลว่าสาเหตุไม่ใช่นะคะ หรือบางคนอย่างนี้ cause ก็ไม่ใช่นะคะ ก็จะต้องเป็นอะไรคะ C O U R S E นะคะสำหรับคำว่า of course นะคะ โอเค แล้วถ้าไม่อนุญาตนะคะ I'm sorry but นะคะ ก็คือขอโทษก่อนนะคะ I'm sorry but นะคะ โทษนะคะแต่อะไรก็ว่าไปบอกเหตุผลนะคะ อย่างตอนนี้ครูจะยืม Would you mind if I use your pen? Would you mind if I use your pen?
I'm sorry.
But I need to use it.
เออ you need to use it exactly ดีมากค่ะ ปฏิเสธเป็นแล้วนะ โอเค แล้วก็เป็นการปฏิเสธอย่างถูกต้องนะคะ แล้วก็นุ่มนวลด้วยนะคะ ไม่ดูโหดร้ายต่อคู่สนทนานะคะ โอเค next one อ่าต่อไปเมื่อมีการขออนุญาตแล้ว เราก็มาฝึกพูดแทรกอย่างสุภาพบ้าง สมมุติครูสอนอยู่แล้วหนูจะพูดแทรกขึ้นมา จะบอกว่าอะไรคะ
Excuse me.
เออ excuse me ก็ได้นะคะ ขอ accent หน่อย excuse me
Excuse me.
เออ นะคะ หรือว่าถ้าเกิดจะขัดจังหวะนะคะ อาจจะใช้คำว่า may I interrupt may I interrupt นะคะคำว่า interrupt เนี่ยแหละค่ะ แปลว่า รบกวนแปลว่าขัดจังหวะ ขอขัด เออ ขอ may I interrupt ขอขัดนิดนึงนะคะ ขอแทรกนิดนึงนะคะ may I interrupt นะคะ หรือว่าขอโทษนะคะ I'm sorry to interrupt ลองพูดสิคะ
I'm sorry to interrupt.
Sorry to interrupt again
Sorry to interrupt again.
คืออะไรคะ sorry to interrupt again ก็คือขอโทษที่รบกวนอีกครั้งนะคะ โอเคไหมคะ sorry to interrupt ใช้ในการที่เราแบบจะแทรกเข้าไปนะคะ may interrupt นะคะ sorry to interrupt หนูชอบอันไหน
หนูชอบ May I interrupt?
เออครูก็มักจะพูดอย่างนี้เหมือนกันเออ may interrupt นะคะ พูดอย่างเกรงใจนิดนึงนะคะ โอเค หรือว่า can I just say something
Can I just say something?
ขอพูดอะไรหน่อยได้ไหมคะอ่าหน้าตาดูความดูเป็นคนขี้เกรงใจเลยเนอะดูแบบมีคนมีความเกรงใจ หรือว่า can I just come in here come in here ก็แปลว่ามาตรงนี้ใช่ไหมคะ ในที่นี้ก็คือขอพูดแทรกเข้ามาตรงนี้ได้ไหม Can I just come in here ลองพูดค่ะ
Can I just come in here?
อ่า which sentence that you like most ครูชอบ Can I just say something
Can I just say something?
หนูชอบอันไหน
หนูชอบ Can I just come in here?
เออก็ดีค่ะ ก็ดูใช้ภาษาอังกฤษได้อย่างเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะคะ สมมุติเราก็โอเคอ่ะกำลังพูดอยู่แล้วก็มีคนมาพูดประโยคเมื่อกี้กับเรานะคะอ่ะแล้วครูโอเคครูก็จะบอกว่า of course อ่า what do you think หรืออ่ะเรามาดูทีละคำกันเลยนะคะ no problem ไม่มีปัญหา โอเค พูดเลย go ahead นะคะ หรือว่า sure ก็ได้นะคะ it's okay อ่ะโอเค please go ahead คืออะไรคะ go ahead พุ่งตัวออกไปเลย ไม่ใช่นะคะ
พูดเล ย
please go ahead ก็คือพูดออกมาเลยนะคะ หรือว่า of course what do you think นะคะ หรือว่าถ้าใส่มาเลยนะคะ อาจจะมีอีกคำหนึ่งนะ ขอสอนแทรกเข้าไปนะคะ อาจจะแบบว่าถ้าเขาบอกว่า sure แล้วก็ fire away Fire away แปลว่า ใส่มาเลยค่ะ ลุยมาเลยค่ะ พูดมาเลยค่ะ ไม่ใช่ไฟลุกออกมาเลย <laughs> ก็คือพูดมาได้เลยค่ะ sure fire away นะคะ fire อันนี้นะคะ โอเค อันนี้เขาบอกว่า of course what do you think ก็คือการเปิดรับนะคะ อนุญาตให้แทรกเข้ามาได้นะคะอ่าอันนี้ก็ใจดีนะ ใจดี โอเค ต่อไปถ้าเกิดสมมุติว่าไม่ยอมอ่ะ ครูจะพูดต่อนะ ต้องรอครูนะ ต้องรอให้ครูพูดจบก่อนแล้วหนูค่อยแทรกเข้ามานะ ครูก็จะบอกว่า Would you please let me finish ลองพูดค่ะ Would you please let me finish
Would you please let me finish?
ก็แปลว่าให้ครูพูดจบก่อนได้ไหมคะอืมหรือว่า Excuse me but I haven't finished yet.
Excuse me, but I have
Haven't
haven't finished
finished
yet.
yet นะคะ ก็คือขอโทษนะคะ แต่ครูยังพูดไม่จบเลย หรือว่า May I continue please
May I continue, please?
อืมนะคะ หรืออ่ะง่ายๆเลย สักครู่นะ เดี๋ยวพูดจบก่อนแล้วก็ค่อยตาเธอนะ Just a moment just a moment
Just a moment.
อืมชอบคำไหนคะ
Just a moment.
<laughs> ทำไมเลือกคำที่ง่ายที่สุดนะคะครูชอบแบบว่า Would you please let me finish อขอพูดให้จบก่อนได้ไหมนะคะแต่น้ำเสียงก็สำคัญเนอะถ้าครูพูดว่า Would you please let me finish ตายแล้วดูดุนะนะ
<laughs>
ก็บอกว่าอาจจะใส่น้ำเสียงนิดนึงว่า Would you please let me finish นะคะ แล้วก็พูดต่อไปก็จะดูsoft ลงนะคะ หรือ May I continue please เออก็ได้นะคะ แต่ว่า excuse me but I haven't finished yet ก็อาจจะต้องใช้ใช้น้ำเสียงเหมือนกันนะ ถ้าพูดว่า excuse me but I haven't finished yet ก็จะดูดุดันอีกแล้วนะคะอ่ะแล้วก็หรือคำที่หนูชอบก็ได้ ก็ได้ใจความดีค่ะ just a moment รอก่อนนะคะ โอเคค่ะ งั้นเรามาฝึกทำแบบฝึกหัดกันเลยนะคะอ่ะ look at this situation วันนี้เรามาฝึกเขียนเลยดีกว่า ไม่มีchoice ใดๆทั้งสิ้น You want to use the computer. You want to use the computer. หนูอยากใช้คอมพิวเตอร์ อ่ะ หนูจะยังไง หนูก็ต้องคิดซิเวลาหนูขอ อ่ะ จะใช้คำว่าอะไรดีคะ
May I
May I อ่ะ
use the computer?
เออ very good อ่ะ ดีมากค่ะ ก็คือขออนุญาตเราเอาแบบsoftๆก่อนเลยนะคะ May I use the computer? อันนี้นะคะ ขอย้ำอีกนิดนึงนะคะ May I use the computer อ่า นะคะ ก็ต้องเปลี่ยนเครื่องหมายด้วย แล้วก็อย่าลืมนะคะ เวลาภาษาเขียนนะคะ I จะต้องเป็นตัวใหญ่เสมอนะคะ นะคะ ในภาษาที่เป็นทางการนะคะ หรือว่าเวลาที่น้องๆต้องไปเขียน essay นะคะ I จะต้องเป็นตัวใหญ่เสมอในการเขียนเรียงความในการเขียนรายงานนะคะ อย่าลืมใช้ I ให้ถูกต้องนะคะ เพราะว่าบางทีชอบเขียนเป็น I ตัวเล็กน่ารักน่ารักกันใช่ไหมคะ แต่ในภาษาที่เป็นทางการจะต้องเป็น I ตัวใหญ่นะคะ โอเค let's go for the second one. You want to use the telephone. You want to use the telephone. จะขอใช้โทรศัพท์อ่าไม่เอา may I แล้ว ไม่เอา may I แล้ว จะใช้คำว่าอะไรดีคะ ให้น้องขมิ้นลองคิดดูนะคะ
Do you mind?
Do you mind? ว้าว เริ่มเริ่มแบบว่า
<laughs>
เริ่มหรูหราขึ้นแล้วนะคะ Do you mind อะไรอีกคะ Do you mind?
If I
เออ if I
use
use ต้องเปลี่ยนเป็น verb ช่องที่สองไหมคะ
ไม่ต้องค่ะ
ใช่ไม่ต้องเพราะเป็นคำว่า do you mind? Very good. Use อะไรคะ the tele
The telephone.
telephone อ่านะคะ ก็คือขอใช้โทรศัพท์ได้ไหมนะคะ เอออ่ะ สมมุติครูจะให้ครูต้องตอบว่าอะไร
Sure.
Not at all.
Oh.
Oh, not at all ต้องบอกว่า no, not at all นะคะ
<laughs>
ถึงจะแปลว่าอนุญาตให้ใช้โทรศัพท์อย่าลืมนะคะ ถ้าเป็นตระกูล you mind you mind เนี่ยต้องระวังนิดนึงนะคะ โอเค งั้นเราไปข้อต่อไปกันเลยนะคะ ว่าจะยากขึ้นหรือเปล่า You want to borrow your friend's book. โอเค ตรงนี้เราจะเห็นว่าอะไรคะ You want to borrow your friend's book แปลว่าอะไรคะ คุณต้องการที่จะยืม your friend's book อันนี้คืออะไรคะ หนังสื
ของเพื่อน
อของเพื่อนถ้าเจอเจ้า apostrophe s ที่แสดงความเป็นเจ้าของเนี่ย ให้แปลจากหลังมาหน้านะคะ เห็นไหมคะ books friend คือหนังสือของเพื่อนใช่ไหมคะ เหมือนอันนี้อะไรคะ Ann house ใช่ไหมคะ Ann house ก็จะเป็นอะไรคะ บ้านของแอนเอออันนี้ก็เหมือนกันนะคะ
บ้านของแอ น
หนังสือของเพื่อน เพราะฉะนั้นพูดกับเพื่อนอ่ะก็อาจจะไม่ต้องสุภาพมากก็ได้ใช่ไหมคะ ก็ใช้คำพูดได้ปกติ You want to borrow your friend's book. May I ไปแล้ว Do you mind ไปแล้ว เอาอันอื่นค่ะ
Can I
เออ Can I อะไรคะ
borrow your book?
Can I very good. Can I borrow
Your book.
your book อ่านะคะ ก็คือขอยืมหนังสือของเธอก็คือ your book ใช่ไหมคะ your book ได้ไหมอ่ะแล้วถ้าเพื่อนให้ยืมก็บอกว่า certainly ได้เลย หรือว่า yes ใช่ไหมคะ โอเค ต่อไป โอ้โห ทำไมโจทย์มันยาวขนาดนี้ Your friend is doing her homework. You have finished your homework and you want to watch T V.
อืม
Situation คือ your friend is doing her homework เพื่อนทำอะไรอยู่ ทำการบ้านอยู่
การบ้า
แล้วเรา
น
finish your homework ก็คืออะไรคะ
<laughs> เราทำเสร็จแล้ว
ทำเสร็จแล้ว and you want to watch T V เราจะดูทีวี เราก็เลยหันไป ask permission informally. Informally คืออะไร Informally คืออย่างไม่เป็นทางการ formal คือเป็นทางการ informally คือไม่อย่างไม่เป็นทางการ มี ly ก็คือ adverb ใช่ไหมคะ ก็จะแปลว่าอย่างไม่เป็นทางการ งงไหม
ไม่
อ่ะเหมือนกับ slow คืออะไร slow คือช้า
ช้า
อย่างช้าๆก็เป็น slowly โอเคไหมคะ แล้วมันขยายคำว่า ask permission การขออย่างไม่เป็นทางการนะ มันขยายคำว่า ask นะคะอ่าโดยใช้คำว่า turn on ทำไมถึงเป็น turn on อย่าลืมว่าเราจะเปิดอะไรเปิดทีวีเปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าใช้
เปิดทีวี ค่ะ
turn on ปิดใช้ turn off ไม่ใช้ open open ใช้กับเปิดประตู เปิดหน้าต่างใช่ไหมคะ โอเค เพราะฉะนั้นอันนี้อ่ะขอเปิดทีวีหน่อยนะเพื่อนนะ
Can
Can I
<laughs> Can I turn on
อ่า Can I turn
on
on
ที วี เลย
ที วี ที วี เออ Can I turn the T V on หรือ Can I turn on T V ก็ได้นะคะ โอเคนะคะ โอเค let's move โอ้ อันนี้อ่าอันนี้ก็ยาวอีกแล้วนะคะ Your teacher อ่าคุณครูมาแล้วนะคะ Your teacher doesn't allow phone in class คืออะไรคะ doesn't allow phone in class ก็คือไม่อนุญาตให้
ไม่อนุญาต
ใช้โทรศัพท์ใช่ไหมคะ doesn't allow phone in class ไม่อนุญาตให้ใช้โทรศัพท์ You are waiting แต่เรากำลัง waiting for an important text กำลังรอข้อความสำคัญ and need to leave your phone on silent เราก็เลยอยากจะขอเปิดแบบ silent คืออะไรคะ silent
เปิดแบบไม่มีเสียง
แบบ silent ใช่ก็คือแบบเงียบๆ
แบบเงียบ
แบบไม่มีเสียงนะคะ โอเค ask your teacher's permission ขออนุญาตแบบ formally formally นะคะ อย่างเป็นทางการ โดยคำที่กำหนดคือเช็ค พูดง่ายๆคือขอเช็ค
ๆอืม
ขอเช็คโทรศัพท์อย่างเป็นทางการอ่ะถ้าเป็นทางการปุ๊บ นึกถึงคำไหนเลย Would you mind อ่ะขั้นสุดก็คือ
Would you mind
would
You mind
you mind แล้วอะไรต่อคะ
if I
if I แล้วก็ตามด้วย verb ช่องที่หนึ่งหรือสองคะ
ชอบสอง
ช่องที่สองนะคะก็คือ check
เช็ค
แล้วก็เติมคำว่า check เปลี่ยนเป็นช่องที่สองโดยการเติม
E D
d อ่ะ check อะไรคะ check my phone อ่ะขออนุญาตเช็คโทรศัพท์ค่ะ
phone
อย่างนี้ใครก็ใจอ่อนเนอะเพราะว่านะคือเพราะว่าเด็กใช้คำว่า would you mind นะคะครูก็ว่า not at all โอเค อนุญาตให้เช็คได้แป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บเดียวเท่านั้นนะคะ โอเคค่ะ โอ้ เรามาลอง read and complete the conversation with the words from the box อ่ะ at a shop นะคะ เราไปช้อปปิ้งกันอีกแล้ว customer คือใครคะ customer ก็คือ customer คือ
Customer คือลูกค้าค่ะ
ลูกค้า อ่า shop assistant ก็คือคน
พนักงาน
พนักงานขายใช่ไหมคะ ลูกค้าบอกว่า good morning do you mind จุดๆ I try on this t-shirt ขอลอง t-shirt t-shirt คือเสื้อเชิ้ตป่ะ
คือ เสื้อ
เสื้อยืดนะคะ
เสื้อยืด
T-shirt ไม่ใช่เสื้อเชิ้ตนะคะ เสื้อเชิ้ตคือ shirt T-shirt คือเสื้อยืด โอเคไหม อย่าจำศัพท์กันนะคะ ครูเคยจำศัพท์กันมาแล้วนะคะ ไม่อยากให้นักเรียนของครูจำผิดเหมือนครูนะคะ เพราะฉะนั้น T-shirt ก็คือเสื้อยืดนะคะ Good morning do you mind คุณจะว่าอะไรไหม ก็ต้องเป็นคำว่าถ้า
If
ก็คือ if ถูกต้องค่ะ If I try on this shirt อ่าแล้วเขาก็แบบว่า at all อุ้ยมี keyword คือว่า at all ก็แปลว่าต้องยอมนะยอมให้
อืม
ยอมให้ลองก็ต้องพูดว่าอะไรคะ
Not at all.
Not at all อ่าแล้ว customer บอกว่า show me the changing room please. Changing room ก็คือห้องอะไรคะ
ห้องลองเสื้อ
ห้องลองเสื้ออ่ะห้องเปลี่ยนเสื้อนะคะ ขอลองเสื้อแล้วก็พาไปห้องลองเสื้อก่อนนะคะ อันนี้เราจะเห็นว่ามันเป็นประโยคคำถามใช่ไหมคะ ก็ต้องมีคำขึ้นต้นที่เป็นการถามคำไหนได้บ้าง เออคำเดียวที่ขึ้นได้ในอันนี้ก็คือคำว่า
Could
could ใช่ไหมคะ ก็คือ could you show me
The
the changing room please อ่าแล้วเขาก็ตามด้วยคำว่า
changing room.
course เราเรียนคำว่าอะไรไปคะ
Of course.
Of course ก็คือแน่นอนนะคะ of course โอเค อ่ะ let's move นะคะ แล้วเขาจะคุยอะไรกันต่อ เออ Oh, this is very small. Small ก็คือ
เล็ก
เล็ก
มากๆ
โอ้เล็กอ่ะ <laughs> ตัวใหญ่เข้าห้องไม่ได้ Do you อะไรคะ If I use a bigger room a bigger room ขอห้องลองที่ใหญ่กว่านี้นะคะ Do you อะไรดีคะ
Do you mind?
Do you mind ใช่ไหมคะ Do you mind if I use a bigger room Shop assistant ก็ใจดีค่ะไปห้องลองที่ใหญ่กว่าเดิม Not at all เออไม่ว่าได้เลยค่ะอ่าแต่ว่า
At all.
Could give me a smaller t-shirt? I think this one is too big for me. อ่ะขอไซส์เล็กลงได้ไหมคะ smaller ขอเสื้อไซส์เล็กลงได้ไหมคะ ตัวนี้ใหญ่ไปอ่ะผอมลงอ่ะผอมลงนะคะ Could อะไรคะ
Could you
Could you นะคะ Could you Could you give me a smaller t-shirt ว่าครูชอบประโยคนี้จังนะคะ Could you give me a smaller t-shirt? I think this one is too big for me. Too ก็คือเยอะเกินไปใช่ไหมคะ Too big ใหญ่เกินไปอ่านะคะอ่า I will get one for you โอ้โห บริการดีมากนะคะ I will get one for you อ่ะเดี๋ยวไปหยิบมาให้นะคะ One moment อันนี้ก็ผิดนะคะ อย่าลืมนะคะ ขึ้นต้นประโยคต้องเป็นตัวใหญ่นะ โอ ต้องเป็นตัวใหญ่ One moment could you me the price อ่ะเหลือแค่
Tell
tell กับ cost ใช่ไหมคะ Could you ต้องตามด้วย verb ก็ต้องเป็น tell ถูกต้องแล้วค่ะ
Tell
Tell me the price of it please ราคาเท่าไหร่คะ Of อะไรอีกแล้ว
Of course.
Of course นะคะ C O U R S E of course that's five hundred baht นะคะอ่าห้าร้อยบาทนะคะ
อืม
โอ้
เสื้อหนึ่งตัว
อ่าพร้อมเปย์เลยค่ะ โอเคค่ะอ่านะคะ เรามาดูเรื่องของการพูดแทรกกันนะคะอ่ะดูซิจำได้ไหมว่าการพูดแทรกนะคะมีอะไรบ้างนะคะ We gonna put these expressions into the right order อ่ะอันนี้ interrupt ขัดจังหวะ again to sorry เราก็ต้องขอโทษก่อนใช่ไหมคะ เราจะต้องเอาอะไรขึ้นก่อนคะ
Sorry.
sorry sorry อะไรคะ sorry to
Sorry to in interrupt again.
อ่า อ่า interrupt แล้วก็อีกครั้งหนึ่งนะคะ again sorry to interrupt again ขอโทษที่ขัดจังหวะอีกครั้งหนึ่งนะคะเออเกรงใจ แต่ก็จะขัดนะ โอเคค่ะ next one นะคะ อันนี้นะคะเป็นคำถามนะคะ เราจะสังเกตว่าเป็นคำถามนะคะ เราก็ต้องหาคำที่เป็นคำถามขึ้นก่อน นั่นก็คือคำว่าอะไรเอ่ย
Can
can อ่ะ can แล้วก็ตามด้วยประธานในที่นี้ก็คืออะไรคะ
Can I
can I แล้วก็ Can I just ถูกต้องค่ะ
just just
Can I just แล้วก็ตามด้วยคำกริยานะคะ
come here?
verb come come ก็ตามด้วยคู่กันกับคำว่า in here ประโยคที่หนูชอบพอดีเลยใช่ไหมคะ Can I just come in here ลองพูดค่ะ
Can I just come in here?
อ่าขอพูดแทรกตรงนี้หน่อยได้ไหมคะนะคะ โอเค อย่างนี้ก็ต้องให้แล้วต้องยอมนะคะ โอเค next one อ๋ออันนี้ประโยคที่ครูชอบนะคะ ก็คือพอเราเห็นแบบนี้ปุ๊บนะคะว่ามีเครื่องหมาย question mark ปุ๊บ เราก็อย่าลืมเราก็ต้องขึ้นต้นด้วยคำที่บอกความเป็นคำถาม นั่นก็คือคำว่า can ใช่ไหมคะ can แล้วก็ประธานก็คือคำว่าอะไรคะ
I
I แล้วก็อะไรคะ
just
just อ่า
say something.
ขอฉันพูดอะไรหน่อยได้ไหมนะคะ Can I just say something? Can I just say something นะคะ ขอพูดอะไรหน่อยได้ไหมนะคะ อ้าว ยังไม่พอค่ะ อันนี้กลับมาอยู่ประโยคบอกเล่าบ้างนะคะ เครื่องหมายจุด full stop อยู่ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นพอเป็นเครื่องหมายประโยคบอกเล่าปุ๊บ สิ่งที่ต้องขึ้นมาก็คือประธานของประโยคก็จะต้องเป็นอะไรคะ สิ่งที่ทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคได้ก็คือคำว่า
I
I am ใช่ไหมคะ I am แล้วก็ตามที่เราเรียนกันเลยนะคะ
I am
ก็คือ say sorry first ใช่ไหมคะ I am sorry อ่ะ sorry เพราะอะไร sorry to เพื่อที่จะแล้วก็
To inter
interrupt interrupt แปลว่าอะไรคะ
ขัดจังหวะ
ขัดจังหวะเออ
ค่ะ
I'm sorry to interrupt แต่ก็ขัดนะคะ โอเคค่ะ อ่ะ next one อ่าอันนี้นะคะก็เป็นลักษณะของประโยคคำถามเหมือนเดิมนะคะ ประโยคคำถามขึ้นต้นด้วยคำว่าอะไรคะ
May
may แล้วก็ตามด้วย
I
I
interrupt?
แล้วก็ interrupt May I interrupt อ่ะสั้นๆได้ใจความ ขอขัดจังหวะหน่อยค่ะอ่าเป็นยังไงบ้างคะ ยากไหมคะ
ยากค่ะนิดนึงค่ะ
<laughs> แต่ต้องไปฝึกฝึกใช้อ่ะเหลืออีกข้อหนึ่งนะคะ เหลืออีกข้อหนึ่งนะคะ เป็นยังไงอ่ะเรามาช่วยกันซิอันนี้เป็นลักษณะประโยคคำถามเหมือนเดิมใช่ไหมคะอู้แล้วก็มีหลายอันมากเลย แต่เรารู้ว่ามันเป็นคำถาม เราก็ต้องขึ้นต้นด้วยคำที่เอามาตั้งเป็นคำถามได้ ในที่นี้คำที่เข้ากับการมาตั้งเป็นคำถามได้ก็คือต้องเป็นคำเป็น verb to do นะคะ ก็คือ do แล้วก็จะเข้ากับ pattern ที่เรียนเลยใช่ไหมคะ do
อ่า Do you mind
you mind
if I
if I แล้วก็ตามด้วย verb ใช่ไหมคะ say something คุณจะว่าอะไรไหมถ้าฉันจะพูดอะไรสักนิดนึง
say something?
ลองพูดค่ะ
Do you mind if I say something?
Not at all, go ahead พูดได้เลยค่ะนะคะ
<laughs>
โอเค do
Okay.
<laughs> What do you want to say? อยากจะพูดอะไรคะ
Mm, thank you.
โอเค That's so lovely โอเคค่ะ วันนี้นะคะเราได้เรียนทางการอะไรบ้างนะคะ การ
การขออนุญา
ขออนุญาตนะคะ
ต
แบบสุภาพระดับ หนึ่ง สอง สาม นะคะ แล้วก็การพูดแทรกนะคะ ว่าทำอย่างไรถึงจะถูกต้องตามมารยาทนะคะ ค่ะ ถ้าอยากจะดูย้อนหลังนะคะ ก็ตามไปดูได้เลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ETV ไทย ดอท ที วี นะคะ และขอบคุณร้านน่ารักมากนะคะ จาก Dash Studio ค่ะ แล้วก็นักเรียนที่น่ารักของครูนะคะ น้องขมิ้นค่ะ พบกับรายการ Let's Go English ได้ใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ